เก็บตกบรรยากาศกรีนร่วมรำบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช กระแสฮอตเกินต้านสำหรับละครดังเรื่อง พนมนาคม ละครพญานาคช่องวัน 31 และเพราะผลตอบรับร้อนแรงแบบนี้สองสาวนักแสดงในเรื่องอย่าง กรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุล และ หญิงหญิงสรุชาเพชรโรจน์จึงได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีรำถวายองค์พ่อปู่ศรีสัตนาคราชจังหวัดนครพนม โดยทางสาวกรีนได้โพสต์ภาพพร้อมเปิดใจผ่านอินสตาแกรมว่า งานไหลเรือไฟปีนี้ ดีใจที่ได้มาร่วมรำกับชาวนครพนม จริงๆเป็นความตั้งใจที่จะมารำเพื่อขอขมากรรมพ่อปู่ และก็ได้มาจริงๆต้องขอบคุณทางททท.ช่องวัน 31 @วัน31 Thailand ขอบคุณผู้ว่านครพนมและผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูได้มาระบำนาคนารีอีกครั้งนะคะ และที่สำคัญหมอเอเชียกะพนมนาคาเหลือแค่ 5 F เท่านั้นห้ามพลาดอัด จันทร์อังคาร 20:30 น.ทางช่องวัน 31 นะคะ